นิทานอีสปเรื่องหมีกับรังผึ้ง ณ ป่าแห่งหนึ่งมีหมีตัวหนึ่งกำลังหิวโซเพราะไม่มีอาหารตกถึงท้องมาหลายวัน มันจึงเดินไปพบกับรังผึ้งขนาดใหญ่บนต้นไม้ มันจึงรีบปีนขึ้นไปกินอย่างตะกรุมตะกราม แต่ไม่ทันระวังจนถูกผึ้งต่อยเข้าเจ้าหมีเจ็บปวดมากด้วยความโกรธแค้นมันจึงทำลายรังผึ้งทั้งหมดในป่าเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ ฝูงผึ้งทั้งหลายจึงรวมตัวกันรุมต่อยเจ้าหมีอันธพาลจนบาดเจ็บสาหัสไปทั่วทั้งตัว มันนอนซมอย่างหมดสภาพและโอดครวญว่า ถ้าเราทนเจ็บตัวเพียงครั้งเดียว ก็คงไม่ต้องมาเจ็บไปทั่วทั้งตัวขนาดนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว พุทธภาษิต ทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวสุขโตสุขสสานังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัว